เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกัน แล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่3กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่3กางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกัน8ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่4กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่4ก้าวขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละ4ครั้ง 1
กางขาลูกกางขา
2
ทำยังไงกางขา
3 4 5 6 7 8 เตรียมตัวไปท่าที่5กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่5นำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8ครั้ง 1 2
นับด้วยลูกนับด้วยลูกน้องนัท
6
นับด้วยครับ
8 เตรียมตัวไปท่าที่6กันเลย